ก็ขอสวัสดีคณะศรัทธา ที่มีต่อวัดสันติวัฒนาทุกๆท่านนะครับ สำหรับวันนี้ผมมาดูการเริ่ม ก่อสร้างพระเจดีย์ซึ่งวันนี้มีสองโครงงานคือ หนึ่ง ตรวจสอบ เสาเข็มว่าที่ต่อไปแล้ว รับน้ำหนักได้แค่ไหนอันที่สอง วางแผนผัง ของช่างเขานะครับสำรวจงานสำรวจ ด้าน ความกว้างยาวของเจดีย์นะครับ ในโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญ
อ่าเดี๋ยวพบ
คณะศรัทธาที่มีต่อ พระวินัยวงศาจารย์หรือเรื่องพ่อป่วงฐานังกโรนะครับว่า
ตอน เออเดี๋ยว
ในวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ทางวัดได้จัดงาน รำลึกถึง หลวงพ่อเปลืองฐานังกโร นะครับซึ่งตรงกับ คล้ายวันเกิดท่านนะครับ
ถ้าทำเสร็จแล้วก็จะ
วันที่ ยี่สิบเก้า ตอนเย็นก็จะมีการเจริญพระพุทธมนต์เย็น
มี
วันที่ สามสิบ มีนาก็เป็นการ ทำบุญตักบาตรนะมีพระมา มาร่วม ประมาณ สี่สิบ รูปนะครับ แล้วก็ มีการเจริญพระพุทธมนต์ถวายภัตตาหารและก็ ทายทานต่างๆนะครับ ใน งานนี้มีคณะศรัทธา มาออกโรงทานจำนวนมากนะประมาณ สี่สิบ เจ้านะครับ ดังนั้นจึงเรียนเชิญคณะศรัทธาลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์พระวินัยวงศาจารย์หรือเรื่องหรือ หลวงพ่อพ่อเปลืองฐานังกโรมาร่วมงานในสองวันนี้นะครับ เย็นวันเสาร์ก็เจริญพระพุทธมนต์เอ่อทำวัดเย็นปกตินะเย็นวันเสาร์ทำวัดเย็นปกติ ส่วนเช้าวันอาทิตย์ก็เริ่มต้น
ได้
ตักบาตร
ก็ไม่ติดอะไรนะ
ถวายภัตตาหาร
ยังไงก็ทำได้ก็ต้องไปดู
เจริญพระพุทธมนต์
ดูแบบดูแบบ
แล้วก็
ว่าเราไปเช็คดู
พระท่านก็ให้
ถ้าดูดูแล้วเป็นการ
พรเป็นอันเสร็จพิธีเป็นการ
คือเจ็ดสิบ
ทำบุญ
เจ็ดสิบ
น้อมถวายแด่ หลวงพ่อเปลืองนะครับ และในโอกาสนี้ก็ขอเชิญชวนคณะศรัทธานะครับ
ได้อยู่แล้ว
ท่านก็เข้ามาในวัดท่านก็จะเห็นบริเวณที่ก่อสร้างเจดีย์
งั้นเราก็ ตัว
นะครับซึ่งจะได้ซึ่งได้เริ่มงาน
ตัวนั้นเป็นกองขัด ดินดินตัวก่อน
ในวันนี้เป็นวันแรกนะครับ
ดินดินก็คือเรา
ก็มี
ปากกลาง
มีองค์ประกอบหรือส่วน โครงสร้างของเจดีย์ ยังต้องยังต้องการปัจจัยเพื่อมา ก่อสร้าง อีกมากนะครับ เพราะฉะนั้นจึงขอเชิญชวนท่าน ที่ศรัทธาจะร่วมบริจาค
งั้นเวลาต้องเตรียม อ่า
ส่วนต่างๆของเจดีย์ได้นะครับ
ถ้าประดับมัน ไปไปไป
มีรายละเอียดอยู่ที่วัดนะครับท่านสนใจจะ
ไปไปไป เลย ก็ เอา
ทำส่วนไหนก็ได้นะครับ
เอาสิบเอาสิบเลยครับ
งบในขั้นแรกตอนนี้ สิบล้านแปดแสนบาทนี้
ถ้า
เป็นตัวโครงสร้างเจดีย์นะครับ ยังมีรายละเอียดปลีกๆย่อยเยอะๆอีกเยอะครับเพราะฉะนั้น ในโอกาสที่ท่านมาร่วมงานวัน คล้ายวันเกิดหลวงพ่อเปลืองก็ ลอง อสอบถามรายละเอียดของการทำบุญนะครับ ว่ามีอะไรบ้างก็สอบถามที่ ฝ่าย มคทายกหรือ ผู้ส่วนเกี่ยวข้องหรือเจ้าอาวาสนะครับ ไป สอบถามได้เลยว่า ท่านประสงค์จะร่วมบริจาคทำอะไรบ้างหรือ เอาร่วมปัจจัยสมทบตามกำลังศรัทธา โดยไม่ระบุเจาะจงว่าจะทำอะไรก็ได้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ อันดับแรกวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ มาร่วมงานก่อน แล้วก็มาดูสถานที่ที่กำลังก่อสร้างเจดีย์ได้นะครับ ก็ขอ
นี่ยังไม่ตอบเลยนะ
อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับที่ มีจิตศรัทธาที่จะมาร่วมงานและร่วมบริจาคนะครับ สวัสดีครับ